ไม่รู้ว่ามีใครเคยได้ยินชื่อของ Davide Moscardelli กันบ้างไหมครับ ผมยอมรับว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยได้ยินชื่อของเขามาก่อนเลยแม้แต่นิดเดียว จนกระทั่งมีเพื่อนๆในช่อง YouTube บางคนของเราบอกว่านี่คือบุคคลที่น่าสนใจดี นั่นก็เลยทำให้ผมตัดสินใจลองกระโดดเข้าไปทำความรู้จักนักเตะคนนี้ให้มากขึ้น ซึ่งภาพแรกที่เด้งขึ้นมาบน Google มันก็ดึงดูดความสนใจของผมได้ทันทีเลยครับ เพราะมันคือรูปของพ่อหนุ่มมาดฮิปสเตอร์หนวดเครายาวเฟิ้มที่สวมเสื้อฟุตบอลซะงั้น และมันก็ไม่ได้ยาวแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันยาวปกคลุมหน้าเขาเหมือนพ่อมดเมอร์ลินหรือว่าพวกนักรบไวกิ้งสมัยก่อนยังไงอย่างนั้นเลยฮะ และแค่นั้นยังไม่พอนะครับ เพราะพอคุณเปลี่ยนไปกดดูคลิปการเล่นของเขาใน YouTube คุณก็จะพบว่า เฮ้ย แม่งโอเคเลยนะเว้ย คือก็ไม่รู้หรอกว่าเก่งแค่ไหนนะ แต่ลีลาชั้นเชิงมันพอใช้ได้อะ แถมสื่อหลายๆเจ้ายังชอบพูดถึงเขาแนวๆแบบเพชรเม็ดงามที่ตกสำรวจของโลกฟุตบอล ตำนานดาวยิงชาวอิตาเลียนที่คนอิตาเลียนไม่รู้จัก แข้งพรสวรรค์ที่ถูกลืม และ keyword สำคัญที่ทำให้เขาดังระเบิดระเบ้อเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียก็คือ Davide Moscardelli is too good for บัลลงดอร์ หรือแปลเป็นไทยได้ว่า Moscardelli ดีเกินกว่ารางวัลบัลลงดอร์ ซึ่งได้กลายเป็นคลิปที่มีคนกดเข้ามาดูถึง 5 ล้านวิวภายในระยะเวลาแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น ทำไมนักเตะที่ใช้เวลาเกือบส่วนใหญ่ของชีวิตโลดแล่นในเซเรซีและเซเรบีที่ถูกขนานนามให้เป็นกาเบรียลบาติสตูต้าแห่งเวทีลีกรอง ถึงได้กลายเป็นดาวยิงที่เอาชนะใจแฟนบอลเป็นที่รักของผู้คนได้มากมายขนาดนี้ และเขาได้ไต่เต้าพิสูจน์ตัวเองขึ้นมาจนบรรลุความฝันกลายเป็นพ่อค้าแข้งในลีกสูงสุดอย่างเซเรียอาได้สำเร็จในขวบวัยที่ 31 ได้อย่างไร เช่นเดียวกับคำตอบสุดท้ายที่เราทุกคนล้วนอยากรู้เหมือนๆกันก็คือ ตกลงแล้วเขาเป็นเพชรในตมที่บรรดาทีมยักษ์ใหญ่ตามหาไม่เจอจริงๆหรือไม่ หรือว่าจริงๆแล้วทั้งหมดมันเป็นแค่เรื่องราวของนักฟุตบอลแปลกๆทรงประหลาดๆที่กลายเป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ต พี่น้องครับ ผมขอเรียนเชิญทุกคนติดตามเรื่องราวของ Davide Moscardelli กันได้ณ บัดนี้ฮะ Davide Moscardelli เป็นชาวอิตาเลียนที่เกิดประเทศเบลเยียมเมื่อปี 1980 ครับ เนื่องจากช่วงนั้นคุณพ่อของเขาเป็นเจ้าหน้าที่ในกองทัพอากาศอิตาลีที่ถูกส่งตัวไปประจำการเมืองเมืองหนึ่งที่มีชื่อว่ามองของเบลเยียม ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาพาครอบครัวไปปักหลักอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นการชั่วคราว แต่ในท้ายที่สุดแล้ว ครอบครัวตระกูลมอสคาเดลี่ก็ย้ายกลับมาอยู่ที่อิตาลีเหมือนเดิมครับ โดยอาศัยอยู่ในเมืองหลวงอย่างกรุงโรม ซึ่งนั่นก็ทำให้เจ้าหนูมอสคาเดลี่กลายเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของ อาแอส โรม่า ในเวลาต่อมาฮะ แล้วก็มีความฝันอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นพ่อค้าแข้งชื่อดังของโรม่าให้ได้ในอนาคต โดยในช่วงแรกมอสคาเดลี่เริ่มต้นเส้นทางนักฟุตบอลของตัวเองด้วยการเล่นให้กับทีมกึ่งอาชีพในกรุงโรมเป็นส่วนใหญ่ครับ อาทิเช่นมัคคาเรเซ่ ฟิลมิซิโอโน กิลโดเนียมอนเตเซริโอ ซึ่งจะอยู่ในลีกแถวๆระดับดิวิชั่น 5 ดิวิชั่น 6 หรือไม่ก็ 7 ของอิตาลีทั้งหมด โดยเริ่มต้นในตำแหน่งกองหลังก่อนฮะ ก่อนจะค่อยๆ ปรับมายืนเป็นปีก แล้วค่อยขยับมาเล่นเป็นศูนย์หน้าอย่างเต็มตัวในเวลาต่อมา เจ้าหนูดาวิเด้ใช้ชีวิตในช่วงอายุ 17-20 ต้นๆ อย่างมีความสุขเลยครับ เขาเตะบอลอยู่กับทีมในลีกล่างๆของกรุงโรม แล้วพอถึงวันที่โรม่าลงสนาม เขากับเพื่อนๆก็ยกพลไปเชียร์โรม่ากันที่สตาดิโอโอลิมปิโก โดยว่ากันว่าเขาถือเป็นหนึ่งในกองเชียร์ระดับอุลตร้าของทัพหมาป่าเลยนะครับ โดยมีฟรานเชสโก ตอตติเป็นไอดอลเบอร์หนึ่งในดวงใจ ผลงานของมอสคาเดลี่เริ่มที่จะดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นในช่วงที่เขาค้าแข้งให้กับกิลโดเนียเมื่อตอนอายุราวๆ 22 ปีครับ โดยเกิดขึ้นในฤดูกาล 2001 ถึง 2002 ที่เขากดไป 20 ประตูจาก 27 เกม พาทีมจบอันดับ 2 ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาแบบหน้าตาเฉย ทั้งๆที่ตอนนั้นทีมโดนตัดแต้มไปถึง 10 คะแนน ซึ่งก็เกิดขึ้นจากการทะลึ่งส่งมอสคาเดลี่ลงสนามทั้งๆที่ยังลงทะเบียนไม่เสร็จเรียบร้อยดีตามกฎนั่นแหละฮะ แต่ปรากฏว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าซะงั้น นั่นคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาถูกทีมชื่อดังในลีกสูงสุดณเวลานั้นอย่างคิเอโวเวโรนาแสดงความสนใจเข้ามาเป็นครั้งแรกครับ ซึ่งสุดท้ายคิเอโวก็ซื้อเขาไปร่วมทัพจริงๆ เพียงแต่ว่ามันเป็นการซื้อร่วมกันระหว่างพวกเขากับสโมสรซานจิโอวานเนเซ่ในลีกเซเรซีวัน หรือพูดให้เข้าใจในอีกแบบก็คือ การที่2สโมสรเป็นเจ้าของนักเตะร่วมกันนั่นแหละฮะ โดยที่หัวหอกเคราเฟิร์มจะต้องย้ายไปสั่งสมประสบการณ์กับซานจิโอวานเนเซ่ไปก่อน แต่ในท้ายที่สุดแล้ว คิเอโวก็ตัดสินใจถอนตัว ปล่อยให้ซานจิโอวานเนเซ่ดึงไปร่วมทัพแบบถาวรแต่เพียงผู้เดียว โดยถึงแม้ว่ามอสคาเดลี่จะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ยิงประตูกระจุยกระจายให้กับทีม แต่ทีมเล็กๆในระดับเซเรซีวันอย่างซานจิโอนั้นไม่ได้กระหายที่จะประสบความสำเร็จขนาดนั้นครับ พวกเขาแค่ต้องการจะทำกำไรกับการซื้อขายนักเตะเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นก็เลยทำให้ทริเอสตรีนาในศึกกัลโช่ เซเรีย บียอมทุ่มเงิน 250,000 ยูโร คว้าตัวเข้าไปใช้งานต่อเมื่อปี 2003 ครับ แถมยังเปิดตัว 20 เกมแรกของตัวเองกับต้นสังกัดใหม่ได้อย่างเร้าใจ โดยการหวดไปกระจุย 12 ประตู โดยถึงแม้ฟอร์มจะค่อยๆถดถอยไปหลังจากนั้น แต่ตอนนี้ชื่อของ Davide Moscardelli ก็เริ่มถูกพูดถึงบนเวทีเซเรียบีในวงกว้างแล้วครับ เช่นเดียวกับฉายาบาติโกแห่งเวทีลีกรอง มันก็เริ่มขึ้นในช่วงเวลาแถวๆนี้เช่นกัน มอสคาเดลี่ใช้เวลาวนเวียนอยู่ในเซเรียบีอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 2003 ถึง 2010 ครับ ทั้งกับทริอัสตรีนา รีมินี เซเชนา และปิอาเชนซา ยิงไป 77 ประตูจากการลงสนาม 268 เกม ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆแล้ว มันก็ไม่ได้เลิศเลอ perfect อะไรครับ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลหลายๆทีมรักเขานอกเหนือจากเรื่องของหนวดเคราแล้ว มันคือสไตล์การเล่นของเขาที่มีชั้นเชิง สร้างความฮือฮาให้กับผู้คนในสนามได้เสมอ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ประตูส่วนใหญ่ที่มอสคาเดลี่ทำได้นั้นมันมักจะมาจากการเล่นในฐานะตัวสำรองฮะ โดยเฉพาะที่ริมินีที่เขาต้องแย่งชิงตำแหน่งกองหน้ากับนักเตะดังๆอย่างแซโจ ฟรอกคาลี ซิโมเน่ มอตตา และอเลสซานโด มาตรี โดยเฉพาะในฤดูกาล 2006 ถึง 2007 ที่มอสคาเดลี่ยิงไปถึง 9 ประตูทั้งๆที่เป็นตัวจริงแค่ 11 เกมเท่านั้น ซึ่งมันมากพอที่จะทำให้ทีมจากต่างแดนที่ได้เล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกณเวลานั้นอย่างรูบินคาซานของรัสเซียแสดงความสนใจเข้ามาอย่างจริงจัง นี่ได้กลายเป็นหนึ่งในการตัดสินใจครั้งสำคัญของกองหน้าฮิปสเตอร์ชาวอิตาเลียนเลยครับ ค่าเหนื่อย 1 ล้านยูโรต่อปี สำหรับพ่อค้าแข้งที่ไม่เคยเล่นในลีกสูงสุดของอิตาลีมาก่อน และไม่เคยคิดว่าจะเอาดีกับอาชีพนักฟุตบอลได้มากมายอะไร แถมยังจริงจังกับการไว้หนวดไว้เครามากซะจนนานๆทีปีชาติจะโกนสักครั้ง ผมต้องบอกว่ามันเป็นเงินจำนวนมหาศาลเลยนะครับ แม้ว่ามันจะน้อยมากๆเมื่อไปเทียบกับพวกนักเตะระดับโลกคนอื่นๆ นี่ควรจะเป็นอะไรที่ดึงดูดพ่อค้าแข้งที่อยู่ในช่วงอายุ 20 ปลายๆอย่างเขาเต็มที และเขาก็ควรจะฉลองจัดโต๊ะจีน หรือโต๊ะอิตาเลียน โต๊ะพาสต้าสปาเกตตี้ใดๆก็ตาม แล้วตอบรับข้อเสนอครั้งนี้แบบไม่ต้องลังเล แต่มันก็ไม่เป็นแบบนั้นครับ เพราะมอสคาเดลี่ตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอครั้งนี้อย่างไม่น่าเชื่อ มันมีข่าวร่ำข่าวลือระบุออกมามากมายถึงสาเหตุที่เขาไม่ย้ายไปเล่นให้รูบินคาซานในตอนนั้นครับ ไล่ตั้งแต่เขาอินดี้อยากนั่งเป็นตัวสำรองกับรีมินี่มากกว่า หรือเขาอาจจะมองว่าการย้ายไปเล่นฟุตบอลในประเทศรัสเซียมันไม่น่าสนใจ แต่กระแสข่าวที่หลายๆคนมองว่าเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ Moscardelli มีความฝันอยากจะเล่นในลีกสูงสุดของอิตาลีอย่างกัลโช่ เซเรีย อากับทีมรักของเขาอย่าง อาแอส โรม่า แบบสุดขั้วหัวใจฮะ หรืออย่างน้อยก็ได้ลงไปเซิงแข้งในสนามสตาดิโอโอลิมปิโกในฐานะคู่แข่งของทัพหมาป่าก็ยังดี ใครที่ทราบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ Moscardelli เลือกสู้ต่อในเวทีเล็กๆอย่างเซเรบีและก็ได้รับรางวัลตอบแทนจนได้ในปี 2010 ที่เขาถูกทีมจากเซเรียอาที่เกือบได้ตัวเขาตั้งแต่เมื่อราวๆ10 ปีก่อนอย่างคิเอโวเวโรนา คว้าตัวไปร่วมทัพจนได้ Davide Moscardelli เดินทางอย่างทรหดอดทนมาถึงเวทีฟุตบอลในฝันของเขาอย่างเซเรียอาในขวบวัยที่ 31 ปีครับ เขากำลังจะได้ซึมซับบรรยากาศของแฟนบอลจากทีมต่างๆในลีกสูงสุด กำลังจะได้เล่นร่วมกับตำนานดาวยิงค้างฟ้าแห่งคิเอโวอย่างแซโจเปลิซิเย ทุกอย่างมันเหมือนฝันมากฮะ แถมเขายังเปิดตัวเกมแรกด้วยการลั่นกระสุนได้ทันทีในเกมที่ช่วยให้คิเอโวเอาชนะคาตาเนียไปได้2-1 โดยถึงแม้ว่าจะมีเล่นดีบ้างร้ายบ้างสลับกันไป แต่ Moscardelli ยังคงคอนเซปต์ลีลาการเล่นเร้าใจแฟนบอล และคุณสมบัติการเป็น super sub ที่ดีอยู่เหมือนเดิม โดยเฉพาะเกมที่ลงมาเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยเชือดทีมที่เพิ่งจะคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาลก่อนมาหมาดๆอย่างอินเตอร์มิลานด้วยสกอร์2-1 เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2010 และนี่คือผลงานสำคัญที่ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากเทรนเนอร์ให้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่จะเปิดบ้านพบกับทีมในดวงใจของเขาอย่าง อาแอส โรม่า จากที่เคยเป็นวัยรุ่นนั่งอยู่ในกลุ่มอุลตราของแฟนๆจัลโลรอสซี่ตะโกนเชียร์นักเตะอย่างอัลเดเอีย กาเบรียลบาติสตูตา ฟรานเชสโก ตอตติ ดานิเอเล่ เดรอสซี่ และก็ซูเปอร์สตาร์มากมายจนเสียงแหบเสียงแห้ง แต่วันนี้ Davide Moscardelli กำลังจะลงสนามเผชิญหน้ากับแข้งหลายๆคนที่เขารู้จักเป็นอย่างดีฮะ โดยถึงแม้ว่าตอตติจะลงสนามไม่ได้ในวันนั้น แต่แค่ได้ประกบตัวต่อตัวกับเดรอสซี่ มันก็ทำเอา Moscardelli ฟินจนไม่รู้จะฟินยังไงแล้วครับ และถ้าคุณยังไม่เชื่อว่ามอสคาเดลี่นั้นคลั่งไคล้โรม่าขนาดไหนนะฮะ เรายังมีหลักฐานเพิ่มเติมให้อีกในจังหวะที่เขายิงประตูใส่ทัพหมาป่าในวันนั้น อากัปกิริยาของเขามันเหมือนกึ่งๆจะดีใจ จะร้องไห้ ความรู้สึกต่างๆมัน mix ผสมปนเปรวมกันไปหมด และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ มันยังมีเหตุการณ์ในช่วงท้ายเกมที่เดรอสซี่ไปสอย Moscardelli ร่วง จนโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม ซึ่งทำเอา Moscardelli ออกอาการซึมอย่างเห็นได้ชัด แถมยังพยายามไปอธิบายให้กรรมการฟังด้วยว่า มันไม่ใช่จังหวะฟาวล์ที่ถึงขั้นต้องไล่เดรอสซี่ออกเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่สุดท้ายแล้วทั้งสองทีมจะเสมอกันไป2-2 ชีวิตของหัวหอกมาดเซอร์ที่คิเอโวไม่ได้ราบรื่นเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบครับ เขาเข้าเข้าออกออกใน 11 ตัวจริงของทีมตลอด 3 ปี แต่ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันฮะ ที่ทำให้เขาได้รับความสนใจจากโค้ชที่กำลังจะกลายเป็นดีกรีแชมป์เซเรียอาในเวลาต่อมาอย่างสเตฟานโน ปิโอลี ซึ่งตอนนั้นกำลังอยู่ในช่วงก่อร่างสร้างชื่อกับโบโลญญาณเวลานั้น ก่อนที่สุดท้ายแล้ว Moscardelli ก็ได้เก็บข้าวของย้ายไปซบตักโบโลญญาจริงๆ เมื่อฤดูกาล 2012 ถึง 2013 มันเป็นการย้ายทีมที่ทำให้ Moscardelli ตื่นเต้นเอามากๆ เขาถึงขั้นยอมโกนหนวดโกนเคราซะเกลี้ยงในวันเปิดตัว แต่แฟนๆของทีมดังแห่งถิ่นเอมิเลียโรมันยากลับไม่เห็นดีเห็นงามด้วยสักเท่าไหร่ฮะ โดยส่งเสียงเชียร์กันอย่างพร้อมเพรียงให้ Moscardelli กลับมาไว้เคราอันเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแข้งจอมสีสันก็จัดให้ตามคำขอครับ และแทบไม่เคยโกนอีกเลยหลังจากนั้นเป็นต้นไป การย้ายมาโบโลญญาตอนอายุ 33 มันคงไม่ใช่ช่วงเวลาที่แฟนๆจะคาดหวังฟอร์มที่ดีที่สุดจากเขาได้อะไรมากนัก แต่สำหรับ Moscardelli มันเป็นสถานการณ์ที่มีแต่ได้กับได้ครับ เขาได้เล่นให้กับทีมที่ใหญ่ที่สุดแล้วในชีวิตของเขา แถมยังได้รับเกียรติสวมเสื้อเบอร์ 10 ที่เคยเป็นของโรแบร์โต บาโจเมื่อหลายปีก่อน เส้นทางของ Moscardelli กับโบโลญญาบรรจบกันอยู่แค่ 2 ฤดูกาลก็ถึงคราวต้องแยกจากกันครับ ทิ้งไว้แค่ผลงานจุ๋มจิ๋ม 3 ประตูจาก 28 เกม ขณะที่ชีวิตของ Moscardelli หลังจากนั้นก็ก้าวเข้าสู่ขาลงอย่างเต็มตัว ด้วยการย้ายไปถล่มประตูให้กับบรรดาทีมเล็กๆในเลกาโปรและเซเรซี ก่อนจะประกาศ retire ในปี 2020 หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เพื่อนๆคิดว่า Davide Moscardelli เก่งไหมครับ สื่อต่างประเทศบางเจ้าเลือกที่จะนำเสนอในแง่ที่ว่าเขาเป็นเพชรเม็ดงาม บางก็บอกว่าเขาคืออัจฉริยะที่ต้องโชคร้ายถูกทีมใหญ่ๆหลงลืมไปอย่างน่าเสียดาย หรือบ้างก็บอกว่าเขาอินดี้มากซะจนเลือกที่จะใช้ชีวิตนักฟุตบอลแบบเรียบง่ายกับทีมเล็กๆ ใครจะคิดแบบไหนเราก็ไม่ว่ากันครับ ผมเองก็ไม่กล้าฟันธงว่าจริงๆแล้วแบบไหนผิดแบบไหนถูก แต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมอาจจะขอมองไปในทางที่ว่า Moscardelli ไม่ใช่ผู้เล่นพรสวรรค์ที่เก่งกาจขนาดนั้นครับ และเขาก็ไม่ได้บังเอิญตกสำรวจในโลกฟุตบอลอะไรทั้งสิ้นด้วย นั่นทำให้การเดินทางบนอาชีพนักฟุตบอลของเขามันก็เป็นไปตามความจริงที่ควรจะเป็นนั่นแหละครับ ส่วนชื่อเสียงบนโลกออนไลน์ที่เหมือนจะได้มาแบบมากมายเกินฝีเท้าไปหลายเบอร์มันก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเพราะเคราอันเป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นแหละ ซึ่งก็ไม่แปลกอะไรที่มันจะเป็นเคราที่ได้รับการยกย่องว่าคือเคราที่โด่งดังและแพงที่สุดของโลกฟุตบอลยุคใหม่ แต่ถึงกระนั้นครับ ในอีกด้านหนึ่ง ผมเองก็ไม่คิดว่าแค่เคราและ character เท่ๆอย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้ Moscardelli ประสบความสำเร็จสร้างกระแส fever ได้ล้นหลามณช่วงเวลาหนึ่งได้ขนาดนั้นหรอกฮะ เพราะอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแหละครับว่า ถึงเขาจะไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่ผมก็กล้าพูดเหมือนกันว่าเขาก็ไม่ได้แย่นะ Davide Moscardelli เป็นดาวยิงที่มีของอยู่พอตัวครับ เขามีลีลาชั้นเชิงในแบบของตัวเอง เท้าซ้ายของเขาสร้างความฮือฮาและมอบความสุขให้กับแฟนๆได้อยู่บ่อยๆเสน่ห์ยามเต้นระบำอยู่บนผืนหญ้าของเขามันหวังพึ่งแค่หนวดเคราอย่างเดียวไม่ได้แน่นอน เพราะในท้ายที่สุดแล้ว การจะเอาชนะใจแฟนบอลทีมใดๆก็ตามในโลกมันคือฟอร์มการเล่นครับ เหมือนบทเพลงดีๆที่จะดังได้สักเพลงหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะต้องมาพร้อมกับการทำการตลาดที่ดีด้วย ฉันใดฉันนั้นฮะ บทเพลงที่ Moscardelli มอบให้กับวงการฟุตบอลมันอาจเทียบอะไรไม่ได้เลยกับเพลงแข้งชั้นยอดของซีดาน ตอตติ เมสซี่ หรือโรนัลโด แต่มันก็เป็นความทรงจำที่ทุกคนจะนึกถึงกันได้เพลินๆไม่มีเบื่อ และที่สำคัญก็คือ มันเป็นความทรงจำที่ไม่มีพิษไม่มีภัยใดๆเลยครับ และถ้าจะว่าไปนะฮะ การที่นักเตะอย่างเขาสามารถค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจากลีกดิวิชั่น 7 จนกลายเป็นดาวยิงตัวท็อปในลีกรอง จนกระทั่งได้เล่นในเซเรียอา ได้เติมเต็มความฝันด้วยการลงสนามเจอกับทีมรักของตัวเองอย่างโรม่าในวัย 31 ได้ดวลกับไอดอลอย่างเดรอสซี่ หาเงินได้ มีกินมีใช้ ผมว่ามันเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับ แถมหลังจากแขวนสตั๊ดเขายังโดนพระเจ้าของโรม่าอย่างฟรานเชสโก ตอตติชวนไปเตะบอลลีก 8 คนด้วยกันอีกต่างหาก อันนี้เพื่อนๆถือว่าสำเร็จไหมครับ แน่นอนว่ามันไม่ใช่ฟุตบอลเซเรียอา แต่อย่างน้อยคุณก็ได้เตะบอลกับตอตติ บางทีมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองอะไรที่ไม่บั่นทอนตัวเองอะครับ คนอื่นอาจจะมองว่าเขาไม่ใช่ของจริง เขามันก็แค่กองหน้าดาดๆในเซเรบีเซเรซี มองว่าเขาเป็นกองหน้าขวัญใจชาวโซเชียลที่ดังได้เพราะเคราเพราะหนวด อะไรก็ว่ากันไป แต่แล้วยังไงอะครับ ก็กูเก่งเท่านี้ เก่งแค่นี้อะ แล้วถามว่ามันแย่ไหม ก็ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ชีวิตที่ล้มเหลวแน่ๆล่ะ เขาไม่ใช่คน toxic ในแบบที่ทำอะไรเร็วๆให้คนเข้ามาด่า และไม่เคยเป็นนักเตะในแบบที่ทำให้แฟนบอลทีมไหนรู้สึกเกลียด ซึ่งเป็นสิ่งที่นักฟุตบอล world class หลายๆคนยังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ฉะนั้น ถ้ามีคนถามผมว่า Davide Moscardelli มีอาชีพการค้าแข้งในแบบไหน ผมคงตอบได้แค่ว่า เขาโคตรเจ๋ง เปี่ยมไปด้วยสีสัน เปี่ยมไปด้วยเครา และสร้างความสุขให้กับวงการฟุตบอลได้มากมายมหาศาลไม่ต่างอะไรกับนักฟุตบอลเจ๋งๆคนอื่นๆเลยแม้แต่น้อยฮะ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้ครับ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง That Football That Moment เช่นเดียวกับเพจ Facebook That Football That Moment เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description เหมือนเดิมครับ แล้วโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ